สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทำกินง่ายๆกับคนไทยในต่างแดนมาค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกุ้งคลุกสมุนไพร นี่ไปได้กุ้งมาเด้อค่ะ กุ้งงามงามสดสดค่ะ เบิ่งโตใสใส สมุนไพรของเฮามีหยังแหน่ สมุนไพรของเฮาก็มีหอมแดงเนาะค่ะเนาะ กระเทียม ข่า ตะไคร้ กระชาย ใบมะกรูด พริกแห้งเม็ดใหญ่กับพริกแห้งเม็ดน้อยเด้อค่ะ ก็สิมีแป้งนำเนาะ แป้งมันกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ เครื่องปรุงก็สิมีเกลือ น้ำตาล น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวเด้อค่ะ มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกค่ะ เราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดกุ้งเนาะค่ะเนาะ แกะเปลือก ผ่าเอาเส้นดำทางหลังออกเนาะค่ะเนาะ ช่วงแกะหัวก็แกะค่อยๆแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวแกะแฮงหัวมันสิขาดนะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาทอดเครื่องสมุนไพรของเราเด้อค่ะ ก็ทอดพริกก่อน ทอดพริก ทอดใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พวกข่าตะไคร้ก็ทอดทีหลัง ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง กระเทียมเนาะค่ะเนาะ ก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปจนกว่ามันสิเหลืองพู้นล่ะค่ะ เหลืองแบบ นี่ อันนี้ก็ได้แล้ว มันเหลืองแล้วเนาะ มันเหลืองงามล่ะ จากนั้นก็ให้เราเอาพวกสมุนไพรนี่เด้อค่ะ มาตำ ตำพอหยาบพอเด้อค่ะ บ่ต้องตำละเอียด ตำแป๊บเดียว เพราะว่ามันกรอบแล้วเนาะ เราทอดมันสุกมันกรอบนะ ตำแป๊บเดียวค่ะ จากนั้นเราก็มาผสมแป้งเนาะค่ะเนาะ ผสมแป้งไว้ถ้าคลุกกับกุ้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งมันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอากุ้งมาคลุกนี่ล่ะค่ะ ก็คลุกคลุกคลุกไป ในระหว่างที่เราคลุกกุ้งกับแป้งนี่ให้เราตั้งน้ำมันถ่าก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันคลุกแล้วแล้วน้ำมันก็สิร้อนพอดีนะ แล้วก็เอาลงมาทอดเลยค่ะ ทอดเลย อันนี้ก็สุกแล้วเนาะค่ะ สังเกตรู้ได้จั่งใดว่าสุก กะแป้งมันก็สิแข็งโต มันก็สิเป็นสีเหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะ เหลืองๆกรอบๆนะคะ ตักขึ้นโลด กำลังดี หลังจากนั้นก็ให้เราเอาน้ำมันจากการทอดกุ้งเนาะค่ะ มาใส่กระทะแล้วก็มาผัดกับเครื่องสมุนไพรเนาะค่ะ ที่เราตำ ผัดนี่ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ บ่ต้องใช้ไฟแรง เพราะว่าคันใช้ไฟแรงนี่ พริกทอดที่เราทอดนี่มันสิไหม้แล้วมันสิขมนะคะ ทอด ใช้ไฟอ่อนๆ ผัดผัดผัดไป พอได้กลิ่นหอม ได้กลิ่นสมุนไพรหอม เราก็มาปรุงรสเนาะค่ะเนาะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาล อันนี้ก็สิเป็นเกลือเด้อค่ะ แล้วก็ผัด ผัดไปนะคะ ให้เครื่องปรุงมันเข้ากับตัวสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ ผัดไปสักพัก พอเครื่องมันเข้ากันดีแล้ว เราก็เอากุ้งเลยค่ะ เข้ามาคลุกเลย เอากุ้งที่เราทอดมาคลุกสมุนไพรเลยค่ะ คลุก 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 เห็นบ่คะ หอม หอม หอมสมุนไพรค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเนาะ ค่ะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ แต่งด้วยผักก็เฮ็ดให้แบบสีสันน่าทานจั่งซี้นะคะเนาะ นี่ อันนี้ก็แล้วแล้ว นี่ล่ะค่ะ กุ้งคลุกสมุนไพร ตักข้าวมาเด้อค่ะ ตักข้าวฮ้อนๆ มาคนละจาน มากินนำกันค่ะ